ฝนกระหน่ำลงมาบนถนนสายเปลี่ยว ฟ้าผ่าดังสะเทือนทั่วหุบเขา หญิงสาวรวยในชุดกระโปรงสีขาว กำพวงมาลัยแน่น รถยนต์คันหรูของเธอหยุดนิ่งกลางสายฝน เสียงเครื่องดับสนิท ไม่มีสัญญาณชีวิตจากเครื่องยนต์ เธอกดโทรศัพท์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีสัญญาณ รอบตัวมีเพียงเสียงฝนกระทบกระจก และความเงียบของป่าเปียกชื้น กลิ่นโคลนลอยเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดแง้ม ลมหอบละอองฝนเข้ามากระทบผิวหน้า เธอกอดตัวเองแน่น กลัวจนมือสั่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากความมืด เธอหันขวับไปมอง มีเงาร่างของชายคนหนึ่ง สวมเสื้อเก่าขาดรุ่ย และถือร่มไม้ไผ่ผูกอยู่ในมือ รถเสียเหรอครับ เสียงของเขานุ่มและอบอุ่น เธอพยักหน้าเบาๆ น้ำตาเริ่มไหลรวมกับหยดฝน ชายคนนั้นยื่นผ้าขี้ริ้วให้ เช็ดหน้าก่อนเดี๋ยวไม่สบาย เขาพาเธอเดินลุยน้ำไปตามทางดิน ฝนยังตกหนักจนมองแทบไม่เห็นทาง แต่รอยยิ้มของเขากลับชัดเจน บ้านของเขาอยู่ปลายทาง เป็นเพียงกระต๊อบหลังเล็ก หลังคาสังกะสีที่น้ำฝนรั่วเป็นหยด ภายในมีเพียงแสงจากตะเกียงน้ำมัน ไออุ่นจากชายแปลกหน้าค่อยๆแทรกเข้าหัวใจ เธอนั่งลงบนพื้นไม้ ได้ยินเสียงฝนรินเหมือนดนตรีเศร้า เขาต้มน้ำร้อนให้ แล้วแบ่งขนมปังเก่าๆครึ่งหนึ่งให้เธอ ขอโทษนะบ้านผมมีแค่นี้ เธอยิ้มทั้งน้ำตาและเสียงหัวเราะผสมกัน พวกเขาคุยกันจนดึก เรื่องชีวิตที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว แต่ในคืนนั้นไม่มีใครรู้สึกถึงความแตกต่างเลยแม้แต่น้อย เมื่อฟ้ารุ่งสาง ฝนเริ่มซา เธอต้องกลับไปยังโลกของเธอ โลกที่เต็มไปด้วยแสงไฟและคำโกหก ก่อนจากเธอถอดผ้าพันคอไม้สีแดง วางไว้บนโต๊ะไม้เก่า เธอไม่พูดลา เพียงส่งรอยยิ้มเศร้าๆให้ เขามองตามรถหรูที่เคลื่อนออกไป เสียงเครื่องยนต์กลบเสียงหัวใจที่แตกสลาย หลายเดือนผ่านไป ฝนตกอีกครั้ง ชายหนุ่มยังคงนั่งใต้หลังคาสังกะสีเดิม มองผ้าพันคอผืนนั้นที่แขวนไว้เหนือหัว กลิ่นฝนชวนให้นึกถึงรอยยิ้มของเธอ เสียงรถยนต์ดังมาจากทางเดิม เขาลุกขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนคืนที่พบกันครั้งแรก รถคันหรูจอดลงตรงหน้า ประตูเปิดออก หญิงสาวก้าวลงมาในเสื้อแจ็คเก็ตของเขา ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นใบหน้า แต่เขาเห็นแววตานั้น แววตาที่เคยส่องสว่างในความมืด เธอเดินเข้ามาใกล้ และยื่นบางสิ่งให้ในมือ แจ็คเก็ตนั้นเปียกแต่มีกลิ่นน้ำหอมของเธอ เขามองมันอย่างไม่เชื่อสายตา ฝนเริ่มแรงขึ้นอีก เหมือนท้องฟ้ากำลังจะเปิดเผยความลับบางอย่างที่ไม่ควรถูกเปิดออก เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขา ฝนตกกระหน่ำจนเส้นผมเปียกแนบแก้ม รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ฉันกลับมาแล้ว เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย เขาไม่พูดอะไร เพียงยกมือขึ้นแตะเสื้อแจ็คเก็ตที่เธอสวม เธอยื่นผ้าพันคอสีแดงให้ ฉันคิดถึงที่นี่ คิดถึงคืนนั้น เสียงฝนดังกลบคำพูดแทบหมด แต่หัวใจของทั้งสองเข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ย เธอมองไปรอบๆบ้าน ยังคงเหมือนเดิม หลังคาสังกะสีเก่า แสงตะเกียงริบหรี่ แต่กลับอบอุ่นกว่าทุกที่บนโลก เขายิ้มเธอก็ยิ้ม ไม่มีคำว่ารวยหรือจนอีกต่อไป มีเพียงหัวใจสองดวงที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง สายฟ้าแลบขึ้นกลางท้องฟ้า แสงขาวสาดผ่านใบหน้าเธอ เขาเห็นหยดน้ำตาไหลรวมกับหยาดฝน ก่อนที่เธอจะโผเข้ากอดเขาแน่น เสียงหัวใจเต้นแรงกว่าพายุภายนอก ราวกับธรรมชาติกำลังร่วมเฉลิมฉลองให้พวกเขา แต่ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์จากด้านนอกดังขึ้นอีกครั้ง ชายในชุดสูทสีดำก้าวลงจากรถอีกคัน เขาเดินตรงมาพร้อมร่มดำในมือ แววตานั้นเย็นเยียบ หญิงสาวชะงัก ริมฝีปากสั่น พ่อฉันส่งเขามา เธอพูดเบาๆราวกับเสียงฝน ชายหนุ่มหันไปมอง สายฝนเริ่มแรงขึ้น สายน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านเท้า ความเงียบแผ่ซ่านไปทั่วกระต๊อบ หญิงสาวจับมือเขาไว้แน่น อย่าปล่อยฉันนะ เขาพยักหน้า แต่รู้ดีว่าพายุลูกนี้อาจพรากทุกสิ่งไปอีกครั้ง สายฟ้าผ่าลงที่ต้นไม้ใกล้ๆ เสียงระเบิดดังสนั่น ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นทาง ร่างทั้งสองหายไปในม่านฝนหนาแน่น เหลือเพียงผ้าพันคอสีแดง ปลิวว่อนอยู่เหนือแผ่นดินเปียกชื้นนั้น